อันนี้เป็นตัวไรนะครับ ไรสีแดงนะครับ มีสีขา เป็นครั้งแรกที่ถ่าย จากกล้องโทรศัพท์มือถือ แล้วก็เห็นภาพ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ อันนี้ตัวไรนะครับ มีทั้งลูกทั้งแม่นะครับ ไรตัวนี้ กำลังมากัดกิน ใบพืชนะครับ สังเกตดูมีกี่ขา มีประมาณ8ขานะครับ ลายเนี่ยตัวสีแดงๆนะครับ ลายแดงนะ ลายแดง นะครับ นะเยอะมากนะ วิธีการสังเกตว่ามีลายมาเนี่ยเขาจะมี ชักใย เหมือนใยแมงมุมนะฮะ แล้วก็มากินทำให้ ใบพืชเรา ทรุดโทรมได้ นะ นี่ถ่ายจากกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ พยายามที่จะซูมนะ นะ มีร่องรอยของการ ทำลายของไรนะฮะ ดูดกินน้ำเลี้ยงหมดเลยนะครับ สีแดงๆนี่นะครับ นี่เป็น ตัวไรนะครับ นี่ก็เป็นตัวไรนะครับ ไรแดงนะครับ มีทั้งลูกทั้งแม่ เยอะมากนะครับ ยาที่เราจะใช้นะครับ ถ้ามันมีเยอะๆมากขนาดนี้นะครับ แนะนำให้ใช้ สารเคมีที่ชื่อว่าเฮกซี่ไทอาซอกนะครับ หรือไพริดาเบนก็ได้นะครับ ในการฉีดพ่นเพื่อให้ ไรพวกนี้เขา ตายไปซะก่อนนะครับ นี่ผมใช้ บิวเวอเรีย ความเข้มข้นสูงๆ โอเวอร์โดสมากๆนะครับ เขายัง ไม่ตายเลยนะครับ ฉีดไป ได้ 12 ชั่วโมงแล้ว เขาก็ยังมีการทำลายอยู่ กำลังมีการเดินแล้วก็ดูดกินน้ำเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ